ในปัจจุบันการรักษาโรคมะเร็งหรือโรคอื่น ๆ มีด้วยกันหลากหลายวิธี และหนึ่งในวิธีที่ใช้ในการรักษานั้นก็คือการฉายรังสีร่วมพิกัด ซึ่งในวันนี้เราจะมาทำความรู้จักกับการฉายรังสีร่วมพิกัดกันนะครับ
เทคนิครังสีศัลยกรรมหรือรังสีร่วมพิกัด เป็นเทคนิคการฉายรังสีแบบพิเศษ โดยรังสีปริมาณสูงจะเข้าทำลาย DNA ของเซลล์มะเร็งทำให้เซลล์มะเร็งตาย หรือหยุดการเจริญเติบโต โดยเทคนิคนี้จะเป็นการใช้รังสีต่อครั้งในปริมาณที่สูง ซึ่งสูงมากกว่าการฉายรังสีแบบปกติหลายเท่า โดยอาศัยการทำงานของเครื่องฉายรังสีสมัยใหม่ ร่วมกับระบบภาพนำวิถี เพื่อตรวจสอบตำแหน่งที่จะให้การรักษาได้อย่างถูกต้อง และด้วยเทคนิคนี้ทำให้เราสามารถควบคุมปริมาณรังสีให้พุ่งตรงไปยังเป้าหมาย โดยลดการทำลายของเนื้อเยื่อบริเวณข้างเคียง ทั่วไปใช้การรักษาประมาณ 1-8 ครั้ง ครั้งละประมาณครึ่งชั่วโมง ใช้เวลา 1-2 สัปดาห์ เมื่อเทียบกับการฉายรังสีแบบปกติ ซึ่งอาจใช้เวลา 6-7 สัปดาห์ มักใช้กับรอยโรคขนาดเล็กที่ไม่เหมาะสมต่อการผ่าตัด ซึ่งแพทย์อาจแนะนำใช้ในโรคดังต่อไปนี้ มะเร็งปอดระยะเริ่มต้น มะเร็งปอดที่มีการกลับเป็นซ้ำ มะเร็งตับระยะเริ่มต้น มะเร็งต่อมลูกหมาก มะเร็งหรือเนื้องอกในสมอง และมะเร็งชนิดอื่น ๆ ที่มีการกลับเป็นซ้ำหรือมีการแพร่กระจาย เนื่องจากเทคนิคนี้มักใช้กับรอยโรคขนาดเล็ก และมีความเฉพาะเจาะจงมากกว่าการฉายรังสีแบบปกติ โอกาสเกิดผลข้างเคียงจึงมีน้อยมาก อย่างไรก็ตามท่านอาจมีผลข้างเคียง เช่น อ่อนเพลีย บริเวณที่ได้รับการฉายรังสีแดงขึ้น ซึ่งจะเป็นเพียงชั่วคราว อาการไอ หรือปอดอักเสบ ซึ่งมีโอกาสเกิดขึ้นได้น้อยกว่า 10% ในกรณีที่ฉายรังสีบริเวณปอด อาการเจ็บบริเวณผนังทรวงอก ซึ่งโอกาสเกิดประมาณ 10-15% ในกรณีที่ก้อนอยู่ใกล้บริเวณผนังทรวงอก กรณีที่ฉายในบริเวณสมองอาจมีการปวดศีรษะ ซึ่งเกิดจากเนื้อเยื่อรอบๆมีอาการบวม ซึ่งมักจะเกิดขึ้นไม่เกิน 10% แพทย์จะทำการประเมินรอยโรคและตัวผู้ป่วยว่าเหมาะสมต่อเทคนิคนี้หรือไม่ จากนั้นจะทำการนัดเพื่อจำลองการฉายรังสี โดยจะมีการทำเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์แบบ 4 มิติ เพื่อตรวจหาตำแหน่งก้อนและดูการเคลื่อนไหวของก้อนที่เกิดจากการหายใจ โดยในวันที่ผู้ป่วยมารับการจำลองการฉายรังสี ผู้ป่วยจะได้รับการจัดท่าในอุปกรณ์ที่ใช้ในการจัดท่า และได้รับการทำเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์ จากนั้นประมาณ 1 สัปดาห์จะเริ่มต้นการรักษา ในขั้นตอนนี้ผู้ป่วยจะนอนในอุปกรณ์สำหรับจัดท่า หลังจากการทำสแกนแล้วแพทย์จะใช้ภาพนั้นในการวางแผนรังสี ในวันฉายแสง ผู้ป่วยจะนอนในท่าเดิมในห้องฉายแสง และมีการทำเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์ในห้องฉายแสงเพื่อเช็คตำแหน่งของรอยโรคก่อนเริ่มการรักษา ภายหลังการรักษา แพทย์จะทำการนัดเพื่อตรวจติดตาม โดยมีการนัดทำเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์เป็นระยะ
ครับเริ่มแรกการรักษาผมได้มาพบคุณหมอเมื่อปี 2557 เนื่องจากผมมีอาการเหนื่อยง่าย มาพบคุณหมอ คุณหมอก็ส่งไปตรวจ เอ็กซเรย์มีอาการถุงลมโป่งพอง และมีจุดในปอด คุณหมอท่านก็ได้ส่งไปตัดชิ้นเนื้อ พบว่าเป็น มะเร็งในระยะเริ่มแรก คุณหมอวินิจฉัยว่าไม่สามารถที่จะทำการผ่าตัดได้เพราะปอดผมไม่แข็งแรง ทำการส่งไปยังทางหมอรังสีศัลยกรรม การฉายรังสีมีกำหนด 3 ครั้งประมาณสัก 2 สัปดาห์ ในระหว่างการฉายรังสีส่วนตัวผมเองเนี่ยไม่มีอาการข้างเคียง อาการก็ปกติเป็นธรรมดาทำการฉายรังสีแล้วก้อนเนื้อก็หยุดนิ่ง แต่อาการเหนื่อยของผมเนี่ยมันมาจาก สาเหตุจากถุงลมโป่งพอง ปัจจุบันผมก็มาตรวจตามที่คุณหมอนัดเป็นปีที่ 5 แล้วก็ไม่พบการกำเริบของโรค ทั้งนี้ผมขอขอบคุณโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์แผนกรังสีรักษา พร้อมทีมแพทย์ที่ให้ดูแลการรักษาผมเป็นอย่างดีครับ
ผู้สนใจสามารถติดต่อได้ที่แผนกรังสีรักษาและมะเร็งวิทยา อาคารว่องวานิชชั้น 1 โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์ สภากาชาดไทย
จะเห็นได้ว่าการรักษาโรคมะเร็งด้วยวิธีการฉายรังสีร่วมพิกัดนั้น ใช้เวลาในการรักษาที่สั้นกว่าการฉายแสงทั่วไป และผู้ป่วยก็ยังใช้เวลาในการพักฟื้นที่เร็วกว่าด้วยนะครับ ด้วยความปรารถนาดีจากโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทย